สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นเนชนกรุ่งเรืองค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ episode หกนะคะ อี พี หกนะคะ ในหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ ในตอนที่ชื่อว่าจิ๊กซอชีวิต อ่า แค่หัวข้อก็น่าสนใจใช่ไหมคะ จิ๊กซอชีวิตนะคะ คุณทอมนะคะ ได้เล่าถึงเรื่องที่ตอนที่คุณทอมได้ไปฝึกงานนะคะ ในฝ่ายเอกสารนะคะ ในฝ่ายบุคคลเนาะ ก็เลยไปล่วงรู้นะคะ ในเรื่องของเงินเดือนของผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะคะ ซึ่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลเนี่ยนะคะ ไต่เต้ามาตั้งแต่แบบเงินเดือนนะคะ หมื่นกว่าบาทนะคะ จนกระทั่งนะคะ เขาทำงานมาทั้งหมด เก้า ปีนะคะ เงินเดือนรวมทั้งหมดประมาณ สามหมื่น นะคะ คุณทอมเริ่มคำนวณแล้วนะคะว่าถ้าเงินเดือน สามหมื่น นะคะ ค่าใช้จ่าย หากค่าใช้จ่าย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าอาหารการกิน ค่าที่อยู่ โอ้โห จิปาถะ ประมาณ สองหมื่น บาท ถามว่าวันนี้นะคะ คุณทอมก็เลยนึกว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้เราเหลือเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เราจะไปสร้างชีวิตได้ยังไงนะคะ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาคิดนะคะว่า เฮ้ย วันนี้ความเชื่อเนี้ยมันถูกหรือเปล่านะคะ เขาก็มาเจออีกคนนึงนะคะ ก็คือเป็นรุ่นพี่ของเขา เป็นผู้จัดการโรงแรมนะคะ ระดับ ห้า ดาวเลยทีเดียวนะคะ ผู้จัดการโรงแรมนะคะ ทำงานมาทั้งหมด สิบเก้า ปี โอ้ รู้สึกว่าตรงกับตัวเองเลยนะคะ ทำงานมาทั้งหมด สิบเก้า ปีนะคะ รายได้นะคะ บอกเลยว่าก็หลักหมื่นเหมือนกันนะคะ ผู้จัดการโรงแรมท่านนี้นะคะ ก็ได้เล่าให้กับพี่ทอมฟังว่า เริ่มแรกเขาเข้ามาทำงานตั้งแต่นะคะ ตำแหน่งตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตั้งแต่เป็นลูกจ้างทำงานทุกอย่างทุกแผนกนะคะ จนผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดเนี่ย สิบเก้า ปี สิ่งที่เขาวาดฝันไว้นะคะ เขาฝันว่าเขาจะต้องปีนขึ้นไปให้ถึงจุดชั้นดาดฟ้านะคะ เขาเปรียบเสมือนการทำงานของเขามันคือการพาดบันไดไปที่ตึก ซึ่งคาดหวังไว้ว่าบนตึกชั้นดาดฟ้านั้นจะต้องมีสิ่งที่เขาฝันอยู่ ไม่ว่าจะรถจะบ้านอิสรภาพทุกอย่าง แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาได้เจอ มันคือความว่างเปล่า โอ้ ยิ่งทำให้นะคะ คุณทอมเนี่ย คือแบบยิ่งมีความเชื่อในเรื่องนี้เลยว่า วันนี้นะคะ ถ้าเราอยากล่วงรู้อนาคตของเรา ให้เราถามรุ่นพี่นะคะ ที่ทำงานเดียวกันกับเรามาก่อน สิบ ปี อนาคตเขาเป็นอย่างไร อนาคตเราก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงจริงไหมคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณทอมเริ่มมีความคิดเลยว่าไม่อยากทำงานประจำนะคะ ไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีนะคะ แต่เขาอยากทำงานนะคะ ไม่ใช่แค่เลี้ยงชีวิต แต่ต้องเป็นงานที่สร้างชีวิตได้นะคะ วันนี้นะคะ เปรียบเสมือนเวลาที่เราไปเลือกซื้อจิ๊กซอว์นะคะ เราอยากได้จิ๊กซอว์แบบไหนคะ เราก็ต้องเลือกที่หน้ากล่องจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกนะคะ จิ๊กซอว์ที่เป็นรถเต่า ก็ไม่สามารถต่อออกมาแล้วเป็นรถเฟอร์รารี่หรือรถสปอร์ตได้จริงไหมคะ ขนาดจิ๊กซอว์ของเล่นนะคะ ยังต้องคิดแล้วจิ๊กซอว์ชีวิตจะไม่คิดได้ยังไง เรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้เลยนะคะว่าวันนี้นะคะ เราต้องพิถีพิถันในการวางแผนอนาคต ภาพสำเร็จของเราอนาคตอยากเป็นแบบไหน เราต้องเลือกตั้งแต่แรกค่ะ แล้วเราก็ลงมือทำให้มันสำเร็จ แต่วันนี้นะคะ ถ้าเรานะคะพลาดบันไดผิดตึก เราอาจจะเสียเวลาไปทั้งชีวิตก็ได้นะคะ โอเค เรื่องจิ๊กซอว์ชีวิตสนุกไหมคะ อ่า นะคะ ถ้าสนุกนะคะ ยังไงนะคะ ติดตามกัน episode ต่อไปได้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กันได้นะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ